สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าจาตุรนต์รัศมี กรมพระจักรพรรดิพงษ์ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าจาตุรนต์รัศมี กรมพระจักรพรรดิพงษ์ ประสูติเมื่อวันที่ 13 มกราคม พ.ศ. 2400 เป็นพระราชโอรสองค์ที่ 28 ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระองค์ที่ 3 ในสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินี และเป็นพระโสทรานุชาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ตรัสเรียกว่า "ท่านกลาง" เล่ากันว่าพระองค์ท่านมีพระอุปนิสัยสงบเสงี่ยมและจริงจัง เอาการเอางานเป็นอย่างยิ่ง เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จประพาสยุโรปครั้งแรก พ.ศ. 2439 ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้แต่งตั้งพระอัครราชเทวี เป็นสมเด็จพระนางเจ้าเสาวภาผ่องศรี พระบรมราชินีนาถ ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ พร้อมกันนั้นได้โปรดเกล้าให้ตั้งผู้ปรึกษาของผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์สี่พระองค์และหนึ่งคนคือ สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าจาตุรนต์รัศมี กรมพระจักรพรรดิพงษ์ พระยศในขณะนั้น สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์ กรมพระภาณุพันธุ์วงศ์วรเดช พระเจ้าน้องยาเธอกรมหลวงเทววงศ์วโรปการ พระเจ้าน้องยาเธอกรมหลวงดำรงราชานุภาพ ระหว่างที่ทรงเป็นที่ปรึกษาผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์อยู่นั้น สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าจาตุรนต์รัศมี กรมพระจักรพรรดิพงษ์ จะเสด็จตรวจราชการตามท้องถนน ดูแลทุกข์สุขและความเป็นไปของราษฎรอยู่เสมอ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าจาตุรนต์รัศมี กรมพระจักรพรรดิพงษ์ เป็นพระราชวงศ์พระองค์หนึ่งที่มีบทบาทสำคัญในการปฏิรูปการปกครองในช่วงต้นรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งเสนาบดีพระองค์แรกของกระทรวงพระคลังมหาสมบัติ ทรงวางรากฐานการดำเนินงานของกระทรวงพระคลังมหาสมบัติ และทรงกำหนดระเบียบวิธีการจัดเก็บภาษีอากรอย่างเป็นระบบ ทรงดำรงตำแหน่งเป็นปรีเคานซิล หรือสภาที่ปรึกษาในพระองค์ตั้งแต่ปี พ.ศ.
2417 ซึ่งต่อมาเรียกว่าองคมนตรี และดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีสภา เมื่อ พ.ศ. 2437 สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าจาตุรนต์รัศมี กรมพระจักรพรรดิพงษ์ ประทับอยู่ที่พระราชวังเดิม ซึ่งเป็นพระราชวังตั้งแต่ครั้งกรุงธนบุรี ตั้งแต่ พ.ศ. 2424 จนกระทั่งสิ้นพระชนม์ เมื่อวันพุธเดือน 5 ขึ้น 12 ปีชวดโทศก จุลศักราช 1262 ตรงกับวันที่ 11 เมษายน พ.ศ. 2443 สิริพระชันษา 44 ปี สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าจาตุรนต์รัศมี กรมพระจักรพรรดิพงษ์ ทรงเป็นต้นราชสกุลจักรพันธ์ ทรงอภิเษกสมรสกับหม่อมราชวงศ์หญิงสว่าง จักรพันธ์ พระธิดาในพระสัมพันธวงศ์เธอ พระองค์เจ้ามงคลเลิศ และมีหม่อมอีก 8 คน ได้แก่ หม่อมทับทิม หม่อมจีบ หม่อมเอม หม่อมพลัด หม่อมเลื่อม หม่อมเผือด หม่อมหลวงผาด และหม่อมราชวงศ์หญิงปุ้ย โดยมีโอรสธิดารวมทั้งหมด 17 พระองค์ เป็นชาย 7 พระองค์ หญิง 9 พระองค์ และไม่ทราบว่าหญิงหรือชาย 1 พระองค์ 1. หม่อมเจ้านิพัทธพิสิฐพงศ์ 2. หม่อมเจ้าไม่ปรากฏพระนาม 3. หม่อมเจ้าหญิงสุภัทรประไพ 4. หม่อมเจ้าเสฏฐวงศ์วราวัฒน์ 5. หม่อมเจ้าหญิงทรงศศิคุณ 6. หม่อมเจ้าดนัยวรนุช 7. หม่อมเจ้าดรุณไวยวัฒน์ 8. หม่อมเจ้าหญิงอรพัทธ์ประไพ 9. หม่อมเจ้าหญิงสุทธวิไลลักษณา 10. หม่อมเจ้าอ๊อดคานุทิศ 11. หม่อมเจ้าหญิงมาริสวรส 12. หม่อมเจ้าทศริวงศ์ 13. หม่อมเจ้าหญิงบรรจง มารยาท 14. หม่อมเจ้าหญิงบุปผชาติชรา 15. หม่อมเจ้าหญิงประภาวสิทธิ์นฤมล 16. หม่อมเจ้าปิยบุตร และหม่อมเจ้าหญิงศศิพงศ์